สวัสดีค่ะทุกคน คันนี้นะคะจะไปขอนแก่นนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ของ Dragon นะคะทุกคน อันนี้เป็นชุดเซ็ตพร้อมทำมาหากินเลยนะคะ ลูกค้าให้แต่งหลังคาให้พร้อมเลยนะคะ หลังคาชุดนี้แค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ราคา แปดหมื่นสามพัน บาทนะคะ เพิ่มหลังคาอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ เป็น เก้าหมื่น ถ้วนนะคะ ส่งฟรีถึงจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวออโต้คาร์ทค่ะ ก็คือจะไม่มีคาร์ทนะคะ แล้วก็มีตัวหม้อน้ำให้ด้วยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ รอบคัน รอบคันนะ ดูรอบคันจ้ะ นี่นะคะ กางปีกได้อีกนะทุกคน สำหรับรุ่นนี้นะ อันนี้นะคะเป็นตัวออโต้คาร์ทนะคะ นี่นะคะ มีกระจกแถมนะคะ กระจกมองหลังนะคะ เหมือนขับรถยนต์เลยนะคะ เพราะว่าด้านเขามีแต่งนะคะ ก็ต้องมีกระจกช่วยนะคะ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำนะคะ นี่นะคะ กางปีกคือตัวนี้แหละนะคะ คือตัวกางปีกเลยนะคะ กางปีกทำมาหากินจะไปจอดตรงไหนก็ค้าขายได้นะคะทุกคน สวยน่ารักนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เดินทางแล้วค่ะ ไปขอนแก่นนะคะ วันนี้วันที่สิบนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่สิบเอ็ดถึงมือลูกค้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ